เดี๋ยวเราจะมาเดากันว่าป๊ากับพี่บิ๊วจะตอบถูกสักกี่คำศัพท์เทยจะศัพท์เทยคิตตี้มารุอี
คิตตี้ต้องเป็นแมว ไปขี้ ไปขี้ ไปขี้
ถูก
<laughs>
กุกกิ๊กกุกหม่ำ
น่าอร่อย
กุ๊กกิ๊กก็กินนะเออ
น่าอร่อย
เล็กๆน้อยๆ
ที่บิวยืมเงินป๊ามันก็กุกกิ๊กกุกมั่มบิวไม่ต้องคืนก็ได้เนาะ
โอ้ยไม่ได้หรอกมันเยอะนะมันไม่มั่มนะมันกุ๊กกิ๊กกุ๊กโต
ป้ายหน้ายมราช
ป้ายหน้ายมราช
ยมราชอยู่แถวราชเทวีไง ราชเทวีไปแล้วก็ยมราช
ใกล้ตาย ใกล้ได้ผู้ เราจะทำบาป
ไม่จ้ะ
ยอมแพ้อ่ะ
เหมือนเราเตือนเพื่อนว่าแบบอย่าไปอย่ามามันไม่สนุก
ไม่สนุก
อืม อืม
หงมาก
ฮะ ห้องมาก
ใช่
รัดมาก
ใช่มาก
ป๊าวันนี้ไปห้องไหม
ไม่โห้งเนี่ยไม่โห้งเนี่ยหมาไม่เห่า
พี่แขว
รอดไงรอดตายก็แคล้วแคล้วคลาดเลย
เป้าหมายเรามาแล้วอย่างนี้เหรอ
ผู้ชายที่อยากได้ คือพี่แขว
อ่า ป๊า
เออเออ
คือไม่มีพี่แคลเลย
โอ้ย ไม่ต้องเอาพี่แคล้วหรอกอยู่เนี่ยสบายใจ
ไม่เอาหลานแล้วเหรอ
เอาหลานก็เอาอ่ะแต่แต่ไม่เอาแคล้ว
แล้ว
พี่เขียง
คนฉลาด คนนี้เด็ดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ผู้ชายที่แก่เหี่ยวไม่หล่อ
นี่ก็พี่เคียงก็สิเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่
เนี่ย แกเหี่ยวไม่หรอ
ใครบอกไม่หรอโอ้โหอย่างนี้ มาเยอะเลย <laughs>